สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอครูจอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจอยจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราเรียนถึงหน่วยอะไรแล้วคะ หน่วยครอบครัวของฉันนั่นเองค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าครอบครัวของฉันมีใครบ้างที่เด็กรู้จัก มีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีใครอีกคะ มีคุณปู่ มีใครอีกคะ มีคุณย่า ใครเอ่ย คุณยาย คุณตา แล้วก็คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา ทั้งหมดนี่ที่ครูจอยพูดมานะคะ ก็คือครอบครัวของฉันนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมนะคะ คุณครูจอยก็จะพาเด็กๆไปทบทวนสมองด้วยกิจกรรมเบนยิมของเรานั่นเองค่ะ เพลงตบมือซ้ายขวาค่ะ รอบแรกนะคะครูจอยก็จะทำท่าทางให้เด็กดูก่อน และรอบที่2เด็กๆก็มาทำตามครูจอยทีละท่อนนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ตบมือข้างซ้ายซ้ายซ้าย ตบมือข้างขวาขวาขวา เรามาสนุกเฮฮา เรามาสนุกเฮฮา ตบมือข้างซ้าย ตบมือข้างขวา เฮ้เฮ้ ต่อไปนะคะเด็กๆก็มาทำตามครูจอยทีละท่อนนะคะ เริ่มแรก ตบมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายด้านไหนคะ อันนี้คือซ้ายของครูจอยนะคะ ตบมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้ายก็ตบมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้าย ตบมือข้างขวา ขวา ขวา เรามาสนุกเฮฮา เรามาสนุกเฮฮา ตบมือข้างซ้าย ตบมือข้างขวา เฮ้เฮ้ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็มาทำตามครูจอยเลยค่ะ 1 2 3 ตบมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้าย ตบมือข้างขวา ขวา ขวา เรามาสนุกเฮฮา เรามาสนุกเฮฮา ตบมือข้างซ้าย ตบมือข้างขวา เฮ้เฮ้ เมื่อเด็กๆได้ท่าทางกิจกรรมเรียนยิมของเราแล้ว เราไปทำตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ตบมือข้างซ้ายซ้ายซ้ายตบมือข้างขวาขวาขวาเรามาสนุกเฮฮาเรามาสนุกเฮฮาตบมือข้างซ้ายตบมือข้างขวาเฮ้เฮ้
ต่อไปนะคะ คุณครูจอยก็จะพาเด็กไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ วันนี้ครูจอยมีเพลงครอบครัวแสนรัก มาให้เด็กเต้นและทำตามท่าทางไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นครูจอยก็จะพาเด็กไปเรียนรู้เนื้อเพลงครอบครัวแสนรักกันก่อนนะคะว่า เนื้อหาเพลงเป็นยังไงค่ะ ไปเรียนรู้กันเลย
เพลงครอบครัวแสนรัก คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย
พี่น้องมากมาย เป็นสุขจริงนะ มีทั้งปู่ ย่า ลุง ป้า น้า อา ครอบครัวหรรษา ครอบครัวฉันเอง มาร้องตามครูจอยทีละท่อนนะคะ
คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย
พี่น้องมากมาย เป็นสุขจริงนะ มีทั้งปู่ ย่า ลุง ป้า น้า อา ครอบครัวหรรษา ครอบครัวฉันเอง
เรามาลองพร้อมกันนะคะ คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย
พี่น้องมากมาย เป็นสุขจริงนะ มีทั้งปู่ ย่า ลุง ป้า น้า อา ครอบครัวหรรษา ครอบครัวฉันเอง
ต่อไปนะคะ เราไปเต้นประกอบเพลงกันเลยค่ะ
คุณแม่คุณตาคุณยายพี่น้องมากมายเป็นสุขจริงนะ มีทั้งปู่ย่า ลุงป้าน้าอา ครอบครัวหรรษา ครอบครัวฉันเอง คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายพี่น้องมากมายเป็นสุขจริงนะ มีทั้งปู่ย่า ลุงป้าน้าอา ครอบครัวหรรษา ครอบครัวฉันเอง
เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจอยก็จะพาเด็กเข้าสู่ใบงานเสริมประสบการณ์ค่ะ ให้เด็กเตรียมใบงานแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ เด็กๆเตรียมขึ้นมายังเอ่ย เมื่อเด็กเตรียมขึ้นมาแล้ว คุณครูจอยก็จะพาเด็กไปทำกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ความต้องการของสมาชิกในครอบครัว ชีวิตของคนเรานะคะ ต้องดำรงไปด้วย 4 ปัจจัยดังนี้ค่ะเด็กๆ ปัจจัยแรกนะคะ นั่นก็คืออาหารนั่นเองค่ะ อาหารนะคะเราประกอบไปด้วยโปรตีน เช่น เนื้อนมไข่ปลา คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าวหรือขนมปัง อย่างที่3นะคะ นั่นก็คือเกลือแร่ เช่นผักต่างๆ อย่างที่4ก็คือวิตามิน จะอยู่ในพวกผลไม้ และอย่างสุดท้ายอย่างที่5ก็คือไขมัน ต่อไปนะคะ ปัจจัยที่2ก็คือเครื่องนุ่งห่มนั่นเองค่ะ หรือเสื้อผ้าของเรานั่นเอง เพราะว่าเสื้อผ้าจะป้องกันแสงแดด หรือว่าป้องกันอากาศหนาว เพื่อทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คือปัจจัยที่3ของเราก็คือที่อยู่อาศัยหรือบ้านนั่นเองค่ะ บ้านนะคะจะทำให้เราหลบฝน หลบแดด หรือว่าป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือยารักษาโรคค่ะ ทั้ง4ปัจจัยนี้นะคะ คือความต้องการของสมาชิกในครอบครัวในการดำรงชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองค่ะ
เมื่อเด็กๆทำใบงานเสริมประสบการณ์เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืม โชว์ผลงานของตัวเอง แล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูจอยก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไป ช่วงนี้เป็นช่วงของระบาดโรคโควิด-19 นะคะ ให้เด็กสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้าน ล้างมือบ่อยๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้ครูจอยก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย